สวัสดีค่ะ พวกเราทีมหนึ่งวันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ที่ 2 เรื่อง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการ พ.ศ. 2555 ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการ พ.ศ. 2555 ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2555 และมีผลบังคับใช้วันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2555 กรณีที่ผู้มีอำนาจการลาไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ หากมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนให้เสนอใบลาต่อผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไปในการพิจารณา ในช่วงก่อนและหลังวันหยุดราชการประจำสัปดาห์ หรือวันหยุดราชการประจำปี เพื่อให้มีวันหยุดต่อเนื่องกัน ให้ผู้มีอำนาจใช้ดุลพินิจตามความเหมาะสม การนับวันลาตามปีงบประมาณ การนับวันลาให้นับต่อเนื่องกัน รวมวันหยุดราชการที่อยู่ระหว่างวันลาประเภทเดียวกัน ยกเว้นกรณี ลาป่วย ลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตร ลากิจส่วนตัว ลาพักผ่อน นับเฉพาะวันทำการ การลาป่วยหรือลากิจส่วนตัวต่อเนื่องกันในปีงบประมาณเดียวกันหรือไม่ก็ตาม นับเป็นหนึ่งครั้ง การลากิจส่วนตัว ลาไปช่วยเหลือภริยาที่ไม่ใช่การเลี้ยงดูบุตร การลาพักผ่อน หากกรณีที่มีราชการจำเป็น ผู้บังคับบัญชามีอำนาจเรียกกลับมาปฏิบัติราชการระหว่างลาได้ และถือว่าให้สิ้นสุดวันลาก่อนกลับมาปฏิบัติราชการ แต่ถ้าผู้มีอำนาจเห็นว่าการเดินทางนั้นต้องใช้เวลา ให้ถือว่าสิ้นสุดก่อนวันเดินทางกลับ กรณีที่ลาครึ่งวัน ไม่ว่าจะเป็นการลาครึ่งวันเช้า หรือลาครึ่งวันบ่าย นับเป็นการลาครึ่งวัน
การควบคุมเวลา คือต้องมีการจัดทำบัญชีเวลาการปฏิบัติราชการ หรือการลงบันทึกเวลาในการปฏิบัติราชการ ส่วนเรื่องของการลานะครับ ต้องใช้ใบลาตามแบบที่กำหนด เว้นแต่ในกรณีเร่งด่วนใช้วิธีการอื่นได้ แต่ต้องส่งใบลาตามแบบในวันแรกที่มาปฏิบัติราชการ ต่อมานะครับ การไปต่างประเทศระหว่างการลาหรือวันหยุดราชการ ต้องมีการเสนอขออนุญาตต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับ แล้วรายงานให้ปลัดกระทรวงทราบด้วยนะครับ
การขออนุญาตไปต่างประเทศซึ่งอยู่ติดเขตแดนประเทศไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดอนุญาตได้ไม่เกิน 7 วัน ส่วนนายอำเภอท้องที่ที่มีอาณาเขตติดต่อประเทศนั้นอนุญาตได้ไม่เกิน 3 วัน ข้าราชการที่ไม่สามารถปฏิบัติราชการเพราะพฤติการณ์พิเศษ ให้รีบรายงานพฤติการณ์ปัญหาอุปสรรคต่อผู้บังคับบัญชา ตามลำดับจนถึงหัวหน้าส่วนราชการผู้ว่าราชการจังหวัด ทันทีในวันแรกที่มาปฏิบัติราชการ แล้วไม่ต้องนับเป็นวันลา แต่ถ้าเห็นว่าไม่เป็นพฤติการณ์พิเศษ ให้ถือว่าวันที่ไม่มาเป็นวันลากิจส่วนตัว
การลาตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการ พ.ศ. 2555 มีทั้งหมด 11 ประเภทค่ะ 1. การลาป่วย เสนอใบลาก่อน ยกเว้นจำเป็น เสนอวันแรกที่มาปฏิบัติราชการค่ะ ในกรณีที่ข้าราชการผู้ขอลามีอาการป่วย จนไม่สามารถจะลงชื่อในใบลาได้ ให้ผู้อื่นลาแทนได้ค่ะ แต่เมื่อสามารถลงชื่อได้แล้วให้เสนอใบลาโดยเร็ว 2 นะคะ การลาคลอดบุตร ไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์ค่ะ เสนอใบลาก่อน ถ้าลงชื่อไม่ได้ให้ผู้อื่นลาแทนได้ค่ะ เมื่อลงชื่อได้ให้ส่งใบลาโดยเร็วค่ะ ลาในวันที่คลอดก่อนหรือหลังคลอดก็ได้ค่ะ แต่รวมแล้วต้องไม่เกิน 90 วัน ลาไปแล้วยังไม่คลอดยกเลิกวันลาคลอดบุตรได้ค่ะ แต่นับวันที่หยุดราชการไปแล้ว เป็นวันลากิจค่ะ 3 นะคะ การลาไปช่วยเหลือภรรยาที่คลอดบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ เสนอใบลาก่อนภายใน 90 วัน นับแต่วันที่คลอดบุตร ลาครั้งหนึ่งติดต่อกันไม่เกิน 15 วันค่ะ ผู้มีอำนาจอนุญาตอาจให้แสดงหลักฐานประกอบการพิจารณาได้ค่ะ 4 นะคะ การลากิจส่วนตัว เสนอใบลาจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตได้รับอนุญาตแล้วจึงจะหยุดราชการได้ค่ะ ถ้ามีเหตุจำเป็นเสนอแล้วระบุสาเหตุ แล้วหยุดราชการไปก่อนได้ แต่ต้องรีบชี้แจงโดยเร็วค่ะ ถ้าไม่สามารถเสนอใบลาได้ให้ส่งใบลาพร้อมเหตุผลจำเป็น ในวันแรกที่มาปฏิบัติราชการค่ะ ลากิจส่วนตัวต่อเนื่องจากลาคลอดบุตรได้ไม่เกิน 150 วันค่ะ 5 นะคะ การลาพักร้อน เสนอใบลาจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตได้รับอนุญาตแล้วจึงจะหยุดราชการได้ค่ะ ลาได้ปีงบประมาณละ 10 วันค่ะ ข้าราชการที่บรรจุเข้ารับราชการยังไม่ถึง 6 เดือน ไม่มีสิทธิ์ลาพักร้อนประจำปีในปีที่บรรจุค่ะ ปีใดที่ไม่ได้ลาหรือลาแต่ไม่ครบ 10 วันนะคะ ให้สะสมวันที่ยังไม่ได้ลารวมกับปีต่อๆไปได้ค่ะ แต่รวมกับวันลาพักร้อนในปีปัจจุบันแล้วไม่เกิน 20 วันค่ะ 6 นะคะ การลาไปอุปสมบทนะคะ หรือการลาไปประกอบพิธีฮัจญ์ เสนอใบลาก่อนวันอุปสมบทหรือวันเดินทางไม่น้อยกว่า 60 วันค่ะ ถ้าไม่ทันให้อยู่ในดุลพินิจของผู้มีอำนาจอนุญาตค่ะ ต้องอุปสมบทหรือเดินทางภายใน 10 วันนับแต่วันเริ่มลาค่ะ 7 นะคะ การลาเข้ารับการตรวจเลือกหรือเข้ารับการเตรียมพลนะคะ หมายเรียกเข้ารับการตรวจเลือก รายงานลาต่อผู้บังคับบัญชาก่อนวันเข้ารับการตรวจเลือกภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ รายงานลาไปแล้วเข้ารับการตรวจเลือกโดยไม่ต้องรออนุญาตค่ะ ผู้บังคับบัญชารายงานผู้ว่าราชการจังหวัดทราบค่ะ รายงานตัวกับเข้ารับราชการภายใน 7 วันค่ะ
8 นะคะ การลาไปศึกษาอบรมปฏิบัติการวิจัยและดูงานทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ต้องเสนอใบลาตามลำดับจนถึงอธิบดีเพื่อพิจารณาอนุญาต แล้วรายงานปลัดกระทรวงทราบค่ะ 9. การลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศ ต้องเสนอใบลาตามลำดับจนถึงรัฐมนตรีเจ้าสังกัด เพื่ออนุญาตนับเวลาเต็มราชการนะคะ ลาได้ไม่เกิน 1 ปี รายงานตัวภายใน 15 วัน ตั้งแต่วันครบกำหนดเวลาและรายงานผลภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่กลับมาปฏิบัติราชการค่ะ 10. การลาติดตามคู่สมรส ต้องเสนอใบลาตามลำดับจนถึงปลัดกระทรวงเพื่อพิจารณาอนุญาต และลาได้ไม่เกิน 2 ปี ลาต่อได้อีก 2 ปี รวมแล้วต้องไม่เกิน 4 ปี ถ้าเกิน 4 ปีต้องให้ลาออกค่ะ 11. การลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ คือได้รับอันตรายหรือเจ็บป่วยเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการจนทุพพลภาพหรือพิการ หรือลาไปเข้ารับการอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ลาได้ครั้งหนึ่งตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในหลักสูตรที่ประสงค์จะลา แต่ไม่เกิน 12 เดือน ต้องเป็นหลักสูตรที่ส่วนราชการเป็นผู้จัดหรือร่วมจัด และเสนอใบลาพร้อมหลักฐานเกี่ยวกับหลักสูตรที่จะลา เอกสารที่เกี่ยวข้อง ตามลำดับเมื่อได้รับอนุญาตแล้ว จึงจะหยุดราชการเพื่อไปฟื้นฟูได้นะคะ ตัวอย่างใบลานะคะ ตัวอย่างที่ 1 ใบลาป่วย ลาคลอดบุตร ลากิจส่วนตัว ตัวอย่างที่ 2 ใบลาไปช่วยเหลือภรรยาที่คลอดบุตร ตัวอย่างที่ 3 ใบลาพักผ่อนค่ะ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนานะคะ จัดให้มีการส่งใบลาแบบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ มีการใช้กระดาษจำนวนมาก ทำให้เกิดการสิ้นเปลืองทรัพยากร และยากต่อการจัดเก็บนะคะ หากทำผ่านทางออนไลน์สามารถจัดเก็บง่าย และสะดวกต่อการค้นคว้าและค้นหาค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ